ใครเจอปัญหาโน้ตบุ๊กช้าอยู่บ้างไหมคะกำลังทำงานเพลินๆแล้วโน้ตบุ๊กก็ค้าง กดอะไรก็ไม่ไป มันน่าหงุดหงิดใช่ไหมคะ โดยเฉพาะคนทำงานอย่างเราๆที่ต้องใช้โน้ตบุ๊กอยู่ทุกวัน วันนี้มิมเลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในมุมมองของคนใช้งานจริงให้ทุกคนฟังค่ะ ว่าสาเหตุที่ทำให้โน้ตบุ๊กช้ามีอะไรบ้าง พร้อมแนะนำวิธีแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆ แม้แต่คนที่ไม่ได้เก่งเรื่องเทคนิคก็สามารถทำตามได้ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ การเปิดหลายโปรแกรมพร้อมกันค่ะ มีใครชอบเปิดเบราว์เซอร์ทิ้งไว้เป็น 10-20 แท็บไหมคะ เปิดทั้งโปรแกรม Microsoft Word Excel PowerPoint Photoshop Line Zoom คือเปิดหมดเลยนะคะ การที่เปิดหลาย ๆ โปรแกรมพร้อมกันเยอะ ๆ นะคะ โน้ตบุ๊กของเราค่ะก็ทำงานหนักขึ้น วิธีแก้นะคะก็คือเราถ้าไม่ได้ใช้โปรแกรมไหนนะคะ ก็ให้ปิดไปเลยค่ะ หรือสามารถที่จะตรวจสอบโปรแกรมที่รันอยู่เบื้องหลังได้นะคะ ก็คือไปดูตรง Task Manager นะคะ อันนี้เป็น trick ที่คนหลาย ๆ คนนะคะ อาจจะไม่รู้ค่ะ ว่าเราสามารถเช็คได้ว่าโปรแกรมไหนนะคะกำลังกินทรัพยากรเครื่องเราอยู่ ถ้าไม่ได้ใช้ก็ปิดไปดีกว่าค่ะ เราจะทำการปิดโปรแกรมที่เปิดอัตโนมัติตอนเปิดเครื่องค่ะ โปรแกรมบางตัวนะคะ จะแอบรันตัวเองอัตโนมัติทันทีที่เราเปิดเครื่องค่ะทำให้เครื่องช้าตั้งแต่ไม่เริ่มทำงานเลย วิธีการทำนะคะให้เรากด Ctrl Shift แล้วก็ ESC นะคะ พร้อมกันค่ะ เพื่อเปิด Task Manager ค่ะ จากนั้นตัว Task Manager นะคะจะปรากฏขึ้นมาค่ะ ไปที่แถบ Startup ค่ะ คุณก็จะเห็น list ของโปรแกรมที่รันตอนเปิดเครื่องนะคะ ดูว่ามีโปรแกรมไหนบ้างนะคะ ที่ไม่จำเป็นต้องรันตอนเปิดเครื่องนะคะ อย่างเช่นตัว Microsoft Teams ต่างๆนะคะ อันนี้มันเปิด Enable อยู่นะคะ เราก็ทำการคลิกขวากด Disable ได้นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการให้มันเปิดพร้อมกับที่เราเปิดเครื่องขึ้นมานะคะ ก็กด Disable ไปได้ หรือจะเป็นพวกโปรแกรม OneDrive ต่างๆนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานก็กด Disable ก็คือคลิกขวาแล้วก็กด Disable ได้เลยนะคะ วิธีนี้ค่ะก็จะช่วยลดภาระการทำงานของเครื่องตอนเปิดนะคะ ช่วยให้บูตเครื่องได้เร็วขึ้นค่ะ การลดแอนิเมชันและเอฟเฟกต์ภาพบน Windows นะคะ อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ แต่ว่าสิ่งนี้ค่ะมันกินทรัพยากรเครื่องไม่น้อยเลยนะคะ การปิดฟังก์ชันเหล่านี้ค่ะ จะช่วยให้เครื่องทำงานได้เร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ วิธีการนะคะให้เรามาที่ตัว Search Bar นะคะ จากนั้นนะคะพิมพ์คำว่า adjust the appearance and performance of Windows นะคะ จากนั้นทำการ enter เข้ามาค่ะ ให้เลือกตัว adjust for best appearance นะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นการปรับเพื่อให้กินทรัพยากรน้อย หรือว่าถ้าเราอยากปิดหมดเลยนะคะ เพื่อให้เครื่องทำงานเร็วขึ้นเนี่ย เราก็เลือกเป็น adjust for best performance ตรงนี้ได้ค่ะ จากนั้นนะคะกด apply ค่ะ แล้วตามด้วยโอเคค่ะ ก็จะเป็นการลดภาระของเครื่องนะคะ ในการแสดงผลความสวยงาม แล้วเอาไปทุ่มให้กับประสิทธิภาพด้านอื่น ๆ ของเครื่องโน้ตบุ๊กเราแทนค่ะฮาร์ดดิสก์เต็มหรือใกล้เต็มนะคะ พื้นที่เหลือน้อยมากๆเนี่ยระบบก็จะทำงานช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้ายังเป็นฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนรุ่นเก่าๆนะคะ ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยค่ะ ดังนั้นการหมั่นเช็คแล้วก็เคลียร์พื้นที่อยู่เสมอเนี่ยแหละค่ะสำคัญ วิธีแก้นะคะ ก็อย่างเช่นการลบไฟล์ที่ไม่จำเป็นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปเก่ ก่าๆนะคะวิดีโอที่ไม่ได้ดูแล้วนะคะ หรือไฟล์งานเก่าๆเนี่ยที่เก็บไว้จนลืมก็ทยอยลบออกบ้างนะคะ หรือการย้ายไฟล์ไปเก็บที่อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ external hard drive หรือ cloud storage อย่าง Google Drive หรือ OneDrive หรือรวมไปถึงการถอนการติดตั้งโปรแกรมที่ไม่ใช้นะคะ หรือการล้างไฟล์ขยะ เท่านี้ก็จะช่วยเพิ่มพื้นที่ในเครื่องของเราได้แล้วค่ะ การล้างไฟล์ขยะก่อนนะคะ ให้มาที่ตัว search bar ตรงนี้นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า disk clean up ค่ะ จากนั้นเนี่ยมันจะมีหน้าต่างเป็น disk clean up แล้วก็รายการของไฟล์ต่างๆ ออกมานะคะ เป็นไฟล์ที่เราไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็ให้ทำการติ๊กเลือกนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะ เลือกไฟล์ที่ไม่ได้ใช้งานเหล่านี้นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ก็คือเป็นการลบไฟล์ที่เราไม่ได้ใช้งานออกไปค่ะ การเคลียร์ cache หรือประวัติการท่องเว็บของเราออกไปนะคะ โดยการทำนะคะให้มาที่ Google Chrome ค่ะสำหรับใครที่ใช้ Google Chrome นะคะจากนั้นกด Ctrl Shift แล้วก็ Delete พร้อมกันค่ะ จะขึ้นเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะว่า delete browsing data ก็จะมีให้เราเลือกนะคะว่าเราจะทำการลบ browsing history ก็คือลบพวกประวัติต่างๆ รวมถึงการ search ด้วยให้ลบคุกกี้นะคะ แล้วก็ตัว site data ต่างๆนะคะ รวมถึงตัว cache นะคะ ถ้าเราอยากลบแค่ตัว cache นะคะ แล้วก็ไฟล์ต่างๆเนี่ยก็เลือกเฉพาะช่องที่ 3 นี้ได้ แต่ถ้าต้องการลบทั้งหมดนะคะ ก็เลือกทั้งหมดได้ค่ะ อย่างเช่นมิมเลือกเป็นเคลียร์ตัว cache image แล้วคลิกที่ delete data ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังจะมีวิธีการที่ทำให้ Google Chrome นะคะ ประหยัดแรมได้ด้วย มาที่จุด 3 จุดจากนั้นเลื่อนลงมาค่ะ เลือกที่ Setting ค่ะ แล้วก็มาเลือกตรงแถบ Performance ค่ะ จากนั้นจะมีหน้าต่าง General ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆ ให้เราเลื่อนลงมาที่ตัว Memory Server ตรงนี้นะคะ ให้ทำการคลิกเปิดนะคะแล้วก็เลือกเป็นตัว Balance หรือที่เป็นตัว Recommended นะคะของตัวระบบนั่นเองนะคะ การเปิดตรงนี้นะคะก็จะช่วยทำให้เครื่องโน้ตบุ๊กของเรานะคะ ประหยัดแรมค่ะ ขณะที่เราใช้งาน Google Chrome นั่นเองค่ะ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เสื่อมสภาพหรือเก่าเกินไปนะคะโน้ตบุ๊กที่ใช้มานานหลายปีค่ะ อาจจะถึงเวลาที่ประสิทธิภาพฮาร์ดแวร์นะคะ อย่างแรมหรือฮาร์ดไดรฟ์นะคะ มันเสื่อมสภาพลงไปบ้างแล้วค่ะ หรือบางทีนะคะสเปคเครื่องเนี่ยก็ไม่รองรับโปรแกรมใหม่ๆนะคะ ที่เราใช้แล้ว วิธีแก้นะคะก็อย่างเช่นเพิ่มแรมค่ะ เพราะการเพิ่มแรมนะคะ จะช่วยให้เครื่องสามารถทำงานได้หลายโปรแกรมพร้อมกันได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็โหลดเร็วขึ้นด้วย หรือการเปลี่ยนจาก Hard Disk Drive นะคะเป็น SSD ค่ะ เพราะการอัปเกรดเป็น SSD นะคะ จะทำให้การเปิดเครื่องเปิดโปรแกรมหรือโหลดไฟล์ก็เร็วขึ้นด้วยค่ะ เครื่องร้อนเกินไปค่ะ เวลาโน้ตบุ๊กช้าๆนะคะ บางทีเครื่องจะร้อนมากจนแทบจะจับไม่ได้เลยนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าระบบระบายความร้อนทำงานได้ไม่ดี อาจจะมีฝุ่นไปอุดตัน หรือพัดลมเริ่มเสื่อมสภาพ พอเครื่องร้อนมากๆนะคะ ระบบก็จะทำงานช้าลงเพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้เสียหายค่ะ วิธีการแก้นะคะทำความสะอาดช่องระบายอากาศค่ะ ใช้ลมเป่าฝุ่นออกนะคะ หรือนำไปทำความสะอาดภายในค่ะ รวมถึงการใช้ cooling pad นะคะ หรือแผ่นรองระบายความร้อนค่ะ ถ้าต้องใช้งานหนักๆ หรือใช้งานในที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทนะคะ ตัว cooling pad เนี่ยค่ะที่จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็อย่าใช้งานบนเตียงหรือหมอนนะคะ เพราะจะไปปิดช่องระบายอากาศทำให้เครื่องร้อนเร็วขึ้นด้วยค่ะ มีไวรัสหรือมัลแวร์นะคะ ถ้าโน้ตบุ๊กของเราค่ะโดนไวรัสหรือมัลแวร์เล่นงานนะคะ ก็จะทำให้เครื่องช้าลง แล้วก็มักเปิดหน้าต่างแปลกๆขึ้นมาเองนะคะ หรือแม้กระทั่งการทำงานผิดปกติ ที่เพิ่มมากขึ้นของเครื่องของเราค่ะ วิธีแก้นะคะ อย่างเช่นเราต้องมีการติดตั้งโปรแกรมแอนตี้ไวรัสที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็หมั่นสแกนเครื่องอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงต้องระมัดระวังนะคะ การคลิกลิงก์แปลกๆนะคะ หรือดาวน์โหลดไฟล์จากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือค่ะ รวมถึงต้องหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการอยู่เสมอด้วยนะคะ เพราะการอัปเดตเนี่ยจะช่วยปิดช่องโหว่ด้านความปลอดภัยได้ดีเลยค่ะ ระบบปฏิบัติการเก่าไม่ได้อัปเดตนะคะ Microsoft หรือ Apple ค่ะ เขาจะมีการอัปเดตระบบปฏิบัติการอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แก้ไขบั๊กแล้วก็ปิดช่องโหว่ด้านความปลอดภัยนะคะ การที่เราไม่ได้อัปเดตเลยเนี่ยโน้ตบุ๊กก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ค่ะ วิธีแก้นะคะ เราก็ต้องหมั่นตรวจสอบอยู่บ่อยๆ ค่ะ แล้วก็อัปเดตด้วยตัวเองนะคะ รวมไปถึงไปตั้งค่าให้มีการอัปเดตระบบปฏิบัติการแบบอัตโนมัติค่ะ การตรวจสอบแล้วก็อัปเดตตัวไดรเวอร์ของอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ตัวไดรเวอร์นะคะ ถ้าเราไม่มีการอัปเดตนะคะ หรือทำให้เป็นปัจจุบันเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องของเรานะคะทำงานได้ไม่เต็มที่ค่ะ หรือทำงานไม่สมบูรณ์ แล้วก็ทำให้เครื่องช้าอยู่ตลอดนั่นเองนะคะ วิธีการตรวจสอบนะคะ ให้มาที่ตัว Search Bar ตรงนี้ค่ะ จากนั้นพิมพ์คำว่า Device Manager นะคะ กดเข้าไปค่ะ จากนั้นจะมีหน้าต่างนะคะที่มีอุปกรณ์ต่างๆขึ้นมานะคะ ที่อยู่ในเครื่องของเรานะคะ ตัวไหนนะคะไม่ได้มีการอัปเดตตัว driver เนี่ยมันก็จะมีเครื่องหมายตกใจสีเหลืองอยู่นะคะ หรือเราอาจจะเข้าไปเช็ครายละเอียดได้นะคะ สมมติว่าตรงนี้มิมเลือกตรงเครื่องปริ้นนี้ทำการคลิกขวาค่ะ เลือกอัปเดต driver ค่ะ จากนั้นกด Search Automatically นะคะ for driver ค่ะ จากนั้นกด Search อีกครั้งหนึ่งนะคะ ระบบก็จะพามาที่หน้า Setting นะคะ ตรง Windows Update ตรงนี้ก็เอาไว้เช็คจะเห็นว่ามีเครื่องหมายตกใจสีเหลืองอยู่นะคะ ก็คืออาจจะมีการอัปเดตที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เราก็สามารถที่จะกด Retry All นะคะ ให้เครื่องเนี่ยทำการอัปเดตให้สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่เคยรีสตาร์ทเครื่องเลย ใครเป็นบ้างคะที่ชอบเปิดโน้ตบุ๊กทิ้งไว้ตลอดนะคะ ไม่เคยปิดหรือแค่พับหน้าจอแล้วก็ใช้ต่อทันทีเลย การที่เราไม่เคยรีสตาร์ทเครื่องเลยเนี่ยก็เหมือนเราไม่เคยให้เครื่องได้พัก หรือได้เคลียร์หน่วยความจำเก่าๆไปเลย พอสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยเครื่องก็จะช้าลง แถมโปรแกรมหรือระบบปฏิบัติการบางตัวก็รอการรีสตาร์ทเพื่อติดตั้งการอัปเดตที่สำคัญสำคัญด้วยนะคะ วิธีแก้ค่ะก็ต้องหมั่นรีสตาร์ทเครื่องนะคะ อย่างน้อยวันละครั้งหรือทุกครั้งนะคะ หลังการใช้งานเสร็จค่ะ เพราะการรีสตาร์ทจะช่วยเคลียร์หน่วยความจำชั่วคราว ปิดโปรแกรมที่รันค้างอยู่ก็ทำให้ระบบนะคะทำการติดตั้งอัปเดตที่จำเป็นด้วยค่ะ ยังไงถ้าลองเช็คและแก้ไขตามวิธีที่มิมแนะนำแล้วนะคะ แต่โน้ตบุ๊กก็ยังช้าอยู่เหมือนเดิม หรือมีอาการแปลกๆที่ไม่แน่ใจ ก็แนะนำว่าควรนำโน้ตบุ๊กนะคะ ไปปรึกษาแผนก IT หรือยกไปให้ช่างผู้เชี่ยวชาญดูให้นะคะ เพราะบางทีค่ะ ปัญหาอาจจะมาจากฮาร์ดแวร์ที่เสื่อมสภาพจริง ๆ หรือเป็นปัญหาทางเทคนิคที่ซับซ้อนกว่านี้ก็เป็นไปได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าข้อมูลแล้วก็วิธีที่มิมนำมาฝากในวันนี้นะคะ จะช่วยให้ทุกคนค่ะ ได้เข้าใจถึงปัญหาแล้วก็สาเหตุรวมไปถึงได้แนวทางในการตรวจสอบ และแก้ไขปัญหาโน้ตบุ๊กช้าเบื้องต้นกันไปแล้ว อย่าปล่อยให้โน้ตบุ๊กช้านะคะ มาเป็นอุปสรรคในการทำงานของเราอีกต่อไป ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ดูค่ะ หรือถ้าใครมีเทคนิคเจ๋งๆ ในการดูแลโน้ตบุ๊กของเราที่อยากแชร์มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และถ้าท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Readyplanet ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ